ค่ะเรื่องต่อไปดิฉันกับคุณภูผานะคะ
ครับ อืม
จะมาแจ้งเตือนสำหรับคนที่ยังใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังค่ะ ก็ได้เปิดเผยความคืบหน้านะคะ ในการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสห้าหรือว่าระยะที่ห้านะคะเขามีการสรุปยอดมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ามีผู้ใช้สิทธิ์นะคะกว่า
อืม
ยี่สิบสี่ ล้านคนเลย ยอดค่าใช้จ่ายโดยรวมนะคะกว่า สามหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท เป็นประชาชนนะคะมาจับจ่ายใช้สอยนะคะกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท แล้วก็รัฐร่วมจ่ายอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีผู้ประกอบการร้านค้านะคะเข้าร่วมโครงการกว่า เก้าจุดหกเก้า แสนรายเลยล่ะค่ะ
โอ้โฮ เยอะทีเดียวนะคุณผู้ชมครับ เขาบอกว่าประชาชนเนี่ยใช้จ่ายร้านอาหารและก็เครื่องดื่มมากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นตัวเลข
อืม
รองลงมานั่นก็คือร้านค้าทั่วไป ร้านธงฟ้า ร้านโอท็อปนะครับ ร้านบริการและก็กิจการขนส่งสาธารณะ อันนี้ที่พวกเราเนี่ยนำไปใช้กัน
ค่ะ
ประชาชนที่ยังมีสิทธิ์คงเหลือนะครับ คุณผู้ชมบอกไว้เลยให้เร่งใช้สิทธิ์ให้ครบวงเงินโครงการ แปดร้อย บาท ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ เวลาก็อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าสิบเก้านาฬิกาต้องบอกไง
ใช่ค่ะก่อนเที่ยงคืน
อ่า ก่อนเที่ยงคืนนะ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ใช้สิ้นสุดโครงการ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือริบเงินคืนเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ขณะที่ความคืบหน้าโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในระยะที่ ห้า ครับ มีผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้านกว่าคนนะฮะ ยอดใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ระยะที่ สาม มีผู้ใช้สิทธิ์ครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ล้านคน ยอดใช้จ่ายครับ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท รวมทั้ง สาม โครงการก็มียอดใช้จ่ายสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบเก้า ล้านบาทเลยนะครับ
ใครนะคะที่ยังใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งไม่หมดนะคุณผู้ชมค่ะต้องใช้ก่อนวันที่
อืม
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะยังไงก็ไปใช้กันได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ